เดี๋ยวมาสรุปผลงานวันนี้กันนะครับ ว่าได้กี่โลนะครับ นี่ฮะ พอได้ครับประมาณ3 โลนะครับไม่แห้วนะครับ กับเหยื่อหมักน้ำหมักลูกยอสูตรครูทีปฟิชชิ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่รู้จะได้มาลงอีกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับต้องไป มีแข่งขันกีฬานะครับที่โรงเรียนวัดอรัญนะครับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับรวมเพื่อนเกมนะครับ เดี๋ยวจะ ไลฟ์สดให้ชมกันนะครับใน Facebook นะครับ ก็คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม